ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำรางตายต่อ แต่ครั้งนี้ผมจะมาทำแบงค์ครับ แบงค์ที่ในจุดเริ่มต้นที่ไม่ต้องเอาไปซื้อเกม เอา Robux ไปซื้อนั่นแหละผมจะสร้าง แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องหาอิฐก่อน นี่ครับอิฐ แล้วต่อมาเราก็ต้องใช้อิฐนี้ด้วย เราจะใช้อิฐพวกนี้แล้วก็ต้องมีอิฐนี่กับอิฐนี่โอเคแล้วก็อิฐนี้อันเดียว แล้วก็อันนี้มาด้วยโอเคเราจะมาเริ่มสร้างกันเลย แต่ก่อนอื่น ถ้าเกิดว่าใครที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะถึง 100 ละ มาเริ่ม เนี่ยเราต้องสร้างตรงไอเสามันก่อนนะท่านผู้ชม ไม่งั้นจะไม่เหมือนแบงค์ นี่ โอเค ก็สร้างแบบนี้ แล้วจุดตรงนี้เราจะใช้เสาแดงนะครับ โอเค แต่ตรงนี้ไม่ต้องนะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องสร้างไอ้ตรงนี้แล้ว โอเค ก็มาสร้างต่อเลย แล้วเราจะกะความยาวประมาณนี้นะ ได้ไปวะ ประมาณนี้พอ แล้วก็มาเริ่มนี่ทำต่อ ให้มันสวยยิ่งขึ้น ความสูงของเสาก็จะประมาณนี้นะ แล้วเราก็สร้างอย่างนี้กันต่อ หรือใช้ไอ้นี่นะครับ ไอ้แมนโกรฟนะครับ หรือว่าไอ้ต้นที่มันแปลออกมาเป็นแดงอะผมมาสร้างทางเข้าแบบนี้ แล้วพื้นนะครับ เราจะใช้พื้นเป็น cobblestone นะ โอเค แล้วตอนนี้ก็จะมืดผมใช้คำสั่งก่อน ดี นี่นะครับทำแบบนี้ แล้วก็ สร้างตรงไอ้นะอะไรทางเข้ามันทางเข้ามันนะครับ จะเป็น3นะ เป็นสามช่องนะ แต่ผมต้องทำเป็น2เพราะว่ามันจะได้แบบนี้ไง จะได้พอดีได้ แล้วทางเข้านะครับ มันจะสูงประมาณนี้เลย เอ้ยไม่ใช่ประมาณนี้เลย ยังไงเราก็ต้องทำป้ายแบงค์นะท่านผู้ชม แล้วก็สร้างในตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ไม่ค่อยเหมือนนะ แต่จะทำออกมาให้เหมือนได้ที่สุดนะ เพราะผมก็จำแบงค์ไม่ได้เลยแล้วก็มาสร้างตรงนี้ต่อ แต่เราต้องสร้างแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่ เฮ้ย อย่าลืมไปกดติดตามพี่ข้าวปั้นแล้วก็เพื่อนผมด้วย หนูจี๊ดสีชมพู เดี๋ยวผมจะทิ้งคำอธิบายไว้ด้านล่างกัน แล้วก็มิสเตอร์เนมนะครับ เอ้ย ก็พูดถึงคนที่ผมชอบดูบ่อยๆก็พวกแบบอายุเท่าผมอะนั่นแหละ แล้วเราก็ต้องใช้สิ่งนี้ด้วย ก็คือ mangrove เหมือนกันแต่เป็น trapdoor นะผู้ชม เพื่อสร้างความสลวยสวยเก๋นะด้านนอกปั๊บคลิปนี้ก็จะยาวเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคแล้วเราก็มาต่อตรงนี้ช่วยพื้นก็ใช้ cobblestone เหมือนที่ผมบอกอะต่อยาวๆแบบนี้ ถ้าคุณอยากทำแบงค์เนี่ยแล้วพื้นคุณไม่รู้ว่าต้องทำประมาณไหน อ่ะ มา 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 9 จะเป็น 10 ก็ได้นะ แต่ผมจะเอาเป็น 9 แล้วกัน บางคนอาจจะใช้ 10 คูณ 10 นะครับ พื้นอะเหลือ 9 คูณ 10 นะครับ ก็ทำได้นะ แต่เนี้ยเดี๋ยวผมมานับก่อนว่าอันนี้เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ 10 บล็อกนะ ผมอาจบางคนอาจจะใช้ 10 คูณ 10 แต่มันต้องเท่าตรงนี้ด้วยนะครับ หน้าประตูเนี่ย ผมก็เลยใช้ 9 คูณ 10 you know โอเคแล้วเราก็ต้องมาสร้างตรงนี้นะครับบางทีเสียงฝนตกอาจจะออกมาบ้างนะครับ เพราะว่าบ้านผมก็ฝนตกนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้หายฝนตกแล้ว ตอนที่กำลังถ่ายมันตกหนักมากท่านผู้ชมโอเคแล้วมาดูด้านหน้าต่อนะครับ ด้านหน้าเนี่ยไอ้ตรงนี้เราก็ทำด้วยนะครับแบบนี้ แล้วก็ประมาณนี้ ให้มันติดกับตรงนี้นะ แล้วเราก็ใช้ไอ้บล็อกน่ะไอ้บล็อกหินน่ะมาทำเป็นทางเข้านะท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมนะ สร้างทางเข้าก่อน ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ แล้วก็เขียนแบงค์ตรงนี้ โอเค พอเข้ามาปุ๊บ อย่างแรกที่เราต้องเจอก็คือไอ้ตรงไหนวะ จำไม่ได้ มันจะเป็นไอ้ตรงที่มันเป็นที่ยืดเงินนะ มันจะมีคนให้ซื้อเงินอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาคือใคร มันจะเหมือน Wandering Trader นั่นแหละ แต่ผมจะใช้เป็น Villager แล้วกัน เยส แล้วเราก็มาสร้างตรงนี้ต่อนะ แล้วเราก็ต้องทุบตรงนี้ออกด้วย ทุบตรงนี้ แล้วท่านผู้ชม เพราะไม่งั้นมันจะสร้างด้านในไม่ได้นะ ก็จะเห็นรูด้วย โอเค พอเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชม เราต้องเอา Nether brick มาต่อนี้ แล้วก็สร้างหลังคาเป็น Nether brick นะครับ ใช่ปะ ใช่ Nether brick อะ เออ Red Nether brick ท่านผู้ชม ต่อกันยาวๆ ยาวๆ ไม่เหมือนโบสถ์ท่านผู้ชม โบสถ์นี่ต้องปูทรายนี่เป็นแบบ เป็นหลายนาทีเลย โอเค พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอา trapdoor นะครับ มาวางแบบนี้เลย เพื่อสร้างความสวยงามนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็แบบเอาพวก mangrove slab นะครับ มาวางแบบนี้เลยนะ เป็นหยักสองหยักแบบนี้นะ ตัวเกมจริงอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะ แต่ผมอยากทำให้มันแบบสวยอะ เห็นไหม อันนี้เห็นแล้วก็จะเป็นธนาคารเลย แล้วก็เห็นแบงก์ตรงนี้ แล้วก็มาปิดตรงนี้นะท่านผู้ชม ให้เหลือแค่สามบล็อก แล้วเราก็ต้องทำแบบนี้เลยนะ เพราะเฉพาะด้านในนะท่านผู้ชม ไม่ต้องเอาด้านนอก พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้ trapdoor ให้เป็นประโยชน์นะครับ วางแบบนี้เลย จากนั้นเราก็ใช้โคมนะครับ โคมไฟนะ หรือท็อตก็ได้ มาห้อยไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ ตรงนี้ด้วย ประมาณนี้ครับ เป็นสี่จุดแบบนี้ แล้วเราก็เอา cobblestone นะครับ ออกไปเลย แล้วใช้ Mossy cobblestone นะครับทำให้มันแบบสวยงามอยู่นะ แต่บางคนทำก็ได้เหรอไม่ทำก็ได้ให้มันสะอาดอะไรเงี้ย แต่ผมทำไง โอเค พอเสร็จนั้นแหละ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอา สิ่งนี้เลย spruce นะครับ spruce slab เอ้ย slab เออ spruce slab นะครับวางเป็นจำนวนประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้ นี่เลย step นะครับ หรือว่าไอบันไดอะ วางแบบนี้ แล้วเราก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมแบบนี้ กดแบบนี้นะ ให้มันสวยงามนะครับ แล้วเราก็ใช้ iron bar นะครับ หรือว่ารั้วเหล็กนะครับ วางไว้แบบนี้ แล้วก็ใช้กระจกสีขาวนะครับ ไว้ตรงนี้ โอเคประมาณนี้เลย แล้วเราก็เอาแบบนี้เลย แบบนี้ใช้ เอ้ยไม่ใช่ ใช้ไม้ spruce นะครับ ไม้ spruce แล้วก็วางแบบนี้ แล้วธนบัตรเนี่ยเราอาจจะใช้ emerald นะครับ วางไว้ตรงนี้ เป็นจำนวน 4 อันนะครับ อันแรกเนี่ย20ธนบัตรนะครับ 20ธนบัตรอาจจะใช้อันนี้ก่อน 20ธนบัตร หันมาเป็นแบบนี้ ต่อมา 50ธนบัตรจะใช้แบบนี้ท่านผู้ชม จะหันไปทางนี้ ต่อมา 100ธนบัตรใช้แบบนี้ อย่างสุดท้ายนะครับ500ธนบัตร หันไปตรงๆเลย โอเคนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นตู้เซฟนะท่านผู้ชมอาจจะรู้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมคิดว่า กูรู้อยู่แล้วนะ แล้วก็ตบหัวผมได้เลยนะ ตอนนี้ทำคลิปตบหัวผมได้นะ เพราะยังไงท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้ว ต่อมาแล้วก็ เอาไอ้ แป๊บนึงท่านผู้ชม หาสิ่งที่มันเหมือนก่อนไอ้ตรงที่ไว้ตู้เซฟอะ ผมไอ้ตรงตู้เซฟอะผมว่าจะใช้ไอ้ตัวนี้ Stone brick เหมือนเดิมครับ ทำเลย แต่เปิดไม่ได้นะ แล้วก็ ใช้ไอ้นี่นะท่านผู้ชมใช้พวกแบบอะไรที่เป็น ทองอะไว้ แบบนี้ มันจะเป็นตู้เซฟได้นะครับ แล้วเราก็ใช้ปุ่มด้วยนะครับ ปุ่มไว้ตรงนี้ แล้วก็ใช้ป้ายนะครับตรงนี้ แล้วเราก็เขียนเลย เป็น 1 2 3 แบบนี้เลยนะ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่สามารถทำแบบไอ้วงกลมได้แล้ว แล้วก็ 4 5 6 ครับ 7 8 9 อย่างสุดท้ายนะครับ สูตรตรงกลาง แล้วเราจะทำให้ปุ่มมันเด่นชัดด้วยนะครับ ด้วยใช้ glove นะครับ หรือว่าเราไปตีไอ้ปลาหมึกเรืองแสงไปตีตูดมันนะครับ ตายนะครับ แล้วเราก็ใช้สีขาวนี่ ก็กดงี้เลย งี้เลยนะ ต่อมา ท่านผู้ชม เราต้อง search นี่นะครับ มาเดี๋ยวผมสอน อย่างแรก slash แล้วก็ต่อมา give give นะครับ แล้วก็ตามด้วยไอ้เนี่ยอักษรอะไรวะ เรียกว่าอะไรไม่รู้ ต่อมาก็ P นะครับบอย่อมาจาก player แล้วเราก็ใช้คำว่า barrier นะครับ ก็เอามาเลย พอเราได้ barrier เสร็จเนี่ย ก็ทำแบบนี้ เราจะไม่ให้ villager ออกนะครับ แล้วเราห้ามเอาออกนะ ถ้าเกิดว่าเราเอาแบบกดเนี้ยท่านผู้ชม เนี่ยแป๊กเนี้ย แล้วเราก็ต้อง search ใหม่เลย ต่อมาเราเอา villager ที่แบบ เป็น villager ที่เป็นพวกที่มันเป็นแบบพวกค้าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราก็ต้องหานะครับ หาไปเรื่อยๆท่านผู้ชม หาตรงจุดใส่ก่อน วางนะครับ ไอตัวนี้ไม่ถูกใจเราก็ตี ชึบ สีเขียวก็ได้นะ คือเราห้ามไปแลกแบบนี้นะ ห้ามให้มันแลกอะไรเลยนะครับ ไม่งั้นแบบเป็นเศรษฐีด้วยนะ เนี่ยเราก็ใช้ตัวสีเขียวแบบนี้เลย เพื่อให้เราไม่สามารถแลกอะไรกับมันได้นะ ไม่งั้นแบบเราแลกไปเงี้ย คือเราต้องไปแลกเฉพาะไอ้ตรงพวกร้านค้าอะไรเงี้ยนะ ก็ปูพรมไป ปูพรมนะ เฉพาะแถวแถวปูพรมด้านหน้าเนี่ยครับ แตกตื่น แล้วเราก็วาง cobblestone แล้วค่อยปูพรมด้านหน้านะครับ จะปูได้หรือไม่ปูได้ แต่ผมปูนะครับ ปูแบบนี้ แล้วเราก็ใช้สีแดงไปด้วยนะครับ เพื่อทำสัญลักษณ์นะครับว่าอันนี้คือธนาคารนะเว้ยไอ้หนู โอเค เนี่ยเข้ามาแล้วก็หันไปทางนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ ต่อมาเราก็ทำในตรงนี้ เฉพาะตรงนี้นะ เผื่อแบบเอาไว้ตกแต่งอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชม เผื่อท่านผู้ชมว่าง แบบนี้นะ แต่เราไม่ต้องเกินตรงนี้นะ ทำเป็นแบบนี้ก็พอ โอเค ต่อมาเราก็ตกแต่งด้านนอกนะท่านผู้ชม เราจะใช้ Nether เอ้ยไม่ใช่ brick นะครับ หรือว่าไอเนี่ย เราจะใช้อิฐนะครับ ทำแบบนี้เลย ให้มันหันลงมาแบบนี้ แล้วเราก็ต้องเติมคำว่าแบงค์ อันนี้คือปัญหานะ คือเราจะทำยังไงให้มันแบบสม แบบให้เป็นแบงค์แบบสมจริงที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้แบบนี้วางได้ ใครวางก็ได้ แต่ผมคิดว่าไม่วางนะครับ มันจะไม่สวยอะ ก็แบบติดตรงเนี้ยสวยเลย จะไม่สวย โดยผมนี่ แล้วเราก็ทำเป็นสองช่องแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็แบบเติมแบบอะไรแดงเข้าไปแบบนี้ เนี่ย โอเค แล้วเราก็ต้อง ทำธงอีกแล้ว เราก็ใช้รูมนะครับ รูมนะครับ ไม่ใช่ห้องนะ เป็นตัว L ขึ้นต้นนะ รูม เราใช้ธงสี ดำนะครับ แล้วก็ใช้ แดงกับดำ แดงกับดำ แล้วก็ใช้รูมวางนะครับ แล้วก็ใช้ธงเลย เราต้องทำตัว B ให้ได้นะครับ ตัว B เนี่ย แล้วก็ใช้แบบนี้นะ ต่อมาก็ใช้อีก นี้นะครับ แล้วก็ B นะครับ ทำง่ายนะ แต่มันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ ส่วน อันนี้มาค่อยตัดด้านบนนะ ตัว B นะท่านผู้ชม ตำแหน่งท่านผู้ชม หาตัวตัดก่อน ตัวตัดน่าจะเป็นอะไรไปหนึ่ง ท่านผู้ชมผมงงไปหนึ่ง ตัวตัดก็คือตรงนี้ โอเค จะได้ B มา โอเค เข้าใจละ แล้วเราก็มา เดี๋ยวเราก็ทำด้านล่างนะต่อ ทำด้านล่างต่อ จะได้เป็นตัว B ไงวะ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งออกคลิปนี้นะท่านผู้ชม ผมทำนานมาก ก็เป็นตัวแบบนี้นะ ตัว B แล้วเราก็ ทำด้านล่างแบบนี้ ดูยังไงก็เป็นตัว B ไม่ค่อยใช้ตรงนี้ แต่นั้น B ต่ออีกได้ไหม โอเคไม่ได้แล้วท่านผู้ชม แต่เราอย่างน้อยเราก็ได้ตัว B ไปแบบเนี้ย ตัว B ดูยังไงก็ B ท่านผู้ชม เอาออก แล้วก็เติมไปนะครับ เรามาใช้สีแดงเหมือนเดิมนะ B A นะครับต่อมาทำ A นะ ยากอยู่นะ ทำ A ชึบ ก็เติม แบบนี้ ด้านบน ด้านบน นี้ ด้านล่างแบบนี้ ค่อยตัด ด้านล่างออก กดตัดตรงกลาง นี้ มึงเอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชม เราทำเป็นแบบนี้ ทำแบบนี้ ก็ทำตรงกลางแบบนี้ มันยังไม่เหมือน A นะท่านผู้ชม ก็ทำแบบนี้ ก็ทำแบบนี้ ก็ได้ A แล้ว ผมจะเขียนคำว่าแบงค์ ก็ ต่อมาก็ เป็นหนึ่งแบงค์ B A N K โอเค ต่อมาก็ N N เนี่ยยากเพื่อนเลย มันจะเหมือน H ใช่ไหมเราแปลว่าเราต้องย่อมันลงมาอีกโอ้ ก็ ย่อ มันแป๊บนึงย่อมันเล็กนิดเดียวได้ไหม ย่อมันอะ เฮ้ยอะไรเมื่อกี้ เราต้องย่อมันด้านบนด้านล่าง เราต้องย่อตรงนี้ ย่อตรงนี้ แล้วก็ต้องย่อตรงนั้น โอ้ เริ่มยากเลยท่านผู้ชม เอ็นแบบนี้ได้ไหม ผมว่าได้นะ แต่นั่นมันจะเหมือนเอ็นแค่ <laughs> ผมทำใหม่เลย ก็ทำ โอ้ ไม่ได้ละ ตอนแรกเราต้องทำแบบนี้ นี่ นี่ โอ้โห เริ่มยากแล้วครับ แต่ยังไงเราก็ต้องตัดออกไปก่อน ตัด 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 โอเค แล้วเราก็เติมแดงไป แล้วก็ค่อยเอาดำ N N จริงท่านผู้ชม โอเค แล้วเราก็นี่ออก ต่อมาก็ K ท่านผู้ชม K นี่ก็น่าจะง่ายกว่าเพื่อนอยู่นะ ง่ายที่สุดแล้วป่ะเนี่ย แค่แบบเติมทองแดง คิดว่าง่ายกว่าเพื่อนเลยนะ เติมที่เนี่ย โอ้โห ไม่ง่ายแล้วเป็น ต้องเติมอีก ต้องเติมอีกแบบนี้ ว่าเขียนเนี้ย K ก็เอาขอบนี้ หนึ่งขอบนี้ K K อาจจะแคบไปหน่อย แต่ก็ดูว่าเป็น K แบงค์ เขียนเสร็จแล้วท่านผู้ชม แบงค์ท่านผู้ชม แบงค์ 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 แบบนี้ท่านผู้ชม แบงค์ BANK แบงค์ ดูยังไงก็ธนาคารแบงค์ ดูภาพรวมก่อน เขียนแล้ว แล้วก็ โอเค แล้วก็มาต่อตรงนี้ ให้เหมือนว่าเป็นแบบ โอ้ เป็นบล็อกใหม่เลย แต่ไม่ใช่ หลอกลวง โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าในนี้พอใช้ได้หรือเปล่า เพราะยังไงคลิปมันก็ต้องเป็น 41 อยู่แล้ว เพราะว่าอาจจะต้องทำอะไรต่ออีกนิดนึงก็ได้นะ แต่ผมว่าในโบสถ์อะมันแปลกๆไปนิดนึง ว่าเราต้องเปลี่ยนตรงขอบๆนี้หน่อยมั้ย ให้เป็นรูปแบบนี้ โอเค ผมว่าได้นะ โบสถ์ตรงเนี้ย โบสถ์ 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 แล้วผมก็ทำ เอาสีขาว เออ กูงงอะไรของกูเนี่ย แล้ว ก็ใช้สีขาวต่อแล้วเราก็เอาตักเจียงเกียงเกียงเฮ้ย ประมาณมุมนี้ก็ได้วะเนี่ย แค่นี้ แต่สิ่งที่มันแปลกไปกว่าก็คือ มันโล่งเกินไปตรงผนังอะ มันโล่งเกินไปเราใส่กระจกด้วยปะ ว่ายังไงมันก็แปลกๆแล้ว เราเติมกระจกด้วย เดี๋ยวไม่ perfect เดี๋ยวผมค่อยซ่อม แปลกแล้วนะมันจะแปลกไปอีกเหรอ ขอบด้วย ใช่มันไม่ขอบแต่ก็ อย่างนั้นมันก็ไม่โล่งเหมือนเก่าอะ มึงขายอะไรดูหน่อย ไม่ขายตีแม่ง มันไม่ขึ้นเทรดอะ โอเคมึงขายแย่แล้วของมึงก็เรื่องมึง คีทำต่อ มันจะได้ไม่โล่งเกินไปไงแต่ด้านนอกโคตรโล่ง ท่านผู้ชมดูด้านนอกโคตรโล่งเดี๋ยวต้องมี EP ไหนที่ผมต้องเติมด้วย โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมจะแบบทำพวกกิ่งไม้หน่อย ยังไงคลิปก็ต้องนานพอใช้ได้อยู่ ไม่งั้นแบบคลิป 30ไวกว่าเดิม โอเคแล้วเราก็เอากิ่งไม้แห้งมา ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้ เดี๋ยวได้ไม่โล่งด้วย โอเค งั้น ผมจะเติมอะไรอีกดีวะ มันก็แบบครบอะมันครบแล้วอะ ครบหมดทุกอย่างแล้วอะ ยังไง EP หน้าผมก็ต้องทำต่อ แต่แบบ ผมว่าเติมแถวโบสถ์ดีกว่า มันจะได้ไม่โล่งกันไปด้วย คลิปจะได้นานๆหน่อย แล้วก็เติมแบบพวกอะไรอย่างงี้ด้วยปะ นี่ไงโบสถ์ใช้ได้แล้ว ข้างๆมันไม่โล่งแล้ว โอเคยังไงเราก็ต้อง เติมหน่อย มันจะได้ไม่โล่ง เติมข้างๆมันจะได้ไม่โล่ง ประมาณนี้บ้างบุ แค่นี้ โอเคแค่นี้ก็ได้แล้วมั้งเนี่ย มันจะเริ่มแหลกๆละ หวังว่าก็ใช้ได้แล้วนะ ผมจะเพิ่มอะไรอีกอะ ให้41วิดีไหม ไม่เอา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  เติมหลังคาดีกว่าจะได้แบบ นานๆหน่อย30ไปเลย นี่ประมาณนี้นะผู้ชมเดี๋ยวผมจะเติม ไม่ให้โล่งเกินไปแล้วก็ไม่ให้แบบ คลิปไม่นานด้วย โอเคประมาณนี้โอเคก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมผมก็พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันร้อนเกินไปนะ มันจะร้อนเกินไปนะท่านผู้ชมก็แบบพอละบ๊ายบายท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับ โอเคครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ช่องผมด้วยนะครับกดติดตามเยอะๆนะจะถึง100แล้วบ๊ายบายท่านผู้ชม บ๊ายบายท่านผู้ชมที่น่ารักแล้วก็เก๋ทุกคนบ๊ายบาย